น้องเฟิร์สน้องข้าวตังครับ
ข้างหน้านี่
อ๋อ
ข้างหน้านี่คือ
ครับผม
เท่าไหร่
ผมเจอกันหลังเลิกงานนะครับทุกคน ไม่แก่นะครับทุกคน เท่าไหร่ถึงมาตั้ง10 โมงบอกให้ แซวแซว
มากี่โมงเลยโอ
ให้10 โมงเลยนะพี่ใหม่ รักกันมากๆเลยนะครับเอาล่ะพูดถึงความพิเศษเมื่อสักครู่นี้ครับถามพี่ดาก่อนดีกว่าพี่ดา สุดมากเพราะนี่คือเพลงประกอบละครวันทอง
ใช่
นะฮะแล้วก็นี่คือนางเอกของเรา
ใช่นี่ก็คือคุณช้างคุณแบน
ไม่เป็น
เจ๊ละเล่นละเล่น
ลูกนั้นก็ยังไม่เกิดเขาเป็นแบบ handsome angel อยู่แถวนั้น
No, I thought he's gonna be
He's going to be what?
my son.
ก็เวอร์ไป
ไปยังสาวอยู่ครับ
อ่า
เมื่อก่อนเขาชมพี่ใหม่ยังไงตอนนี้พี่ใหม่ก็ยังสวยอย่างนั้นครับ
เขาเรียกว่าน้องเขาอยู่เป็น
เขาอยู่เป็นตั้งแต่แรกแล้วคนเนี้ย
อ๋อสนิทกันนั่นแหละอบอุ่นอบอุ่น
ตกลงเท่าไหร่
ทุกคนมาด้วยใจรักครับ
นี่
ตอบดีเลยนะเธอ
พี่ดาเมื่อกี้นี้จะบอกว่าเห็นทุกคนมีกำลังใจแต่วันนี้พี่ก็มีกำลังใจพิเศษด้วยใช่ไหมครับนี่ไงในจอมาแล้ว
Hi Damien
อุ้ย น่ารักมาก
จริงๆรับงานนี้ทำไมเด็กรับงานนี้ทำไมน้องเดเมียนมาทำไมเพราะฟันก็ยังไม่ขึ้นนะ
เออ
เดเมียนลูก
เดเมียน
and Daddy Dennis ค่ะ
เดนิสกับเดเมียนอ่ะปรบมือต้อนรับหน่อยครับ
Hi baby
มาให้กำลังใจคุณแม่นะ
ฟันยังไม่ขึ้นเลย
รู้แล้วมาแอบเรียนรู้วิธีการยิ้มสวยกับคุณใหม่ไง
เตรียมตัวเตรียมตัวพอฟันขึ้นปุ๊บพรีเซนเตอร์เข้าเลย
นี่
ใช่
รอเลย
ค่ะ
รอเลยนะครับค่วามพิเศษพี่ดาววันนี้ได้มาร่วมงานกับการเปิดตัวของยาสีฟันไอฟิส
ใช
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเราเหมือนเราเห็น แล้วแหละว่าพรีเซนเตอร์คือใคร
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับมาโคจรเจอใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
แล้วก็ดีใจที่วันนี้ทุกคนก็พร้อมหน้าพร้อมตาใส่สีเขียวน่ารักตะมุตะมิของ IVISN ของเรานะคะแล้วก็
ใช่
มาเชียร์น้องๆด้วยวันนี้ก็ ทุกคน
หืม
ดูแบบซูมกล้องจะแตกแล้วว่า น้อง
เอานะพี่ใหม่นะ
ดากำลังเห็นแล้วแบบแถวหน้าคือแบบ
ยิ้มสวยยิ้มสวย
ขยายแล้วขยาย เขาอยากดูไงว่ายิ้มยังไงให้แบบว่ามั่นใจ
พิกเซลแตกแล้วลูก
อ๋อ
อืมค่ะวันนี้ก็ดีใจที่เห็นน้องๆให้กำลังใจกันด้วยแล้วก็
นะครับ
โอ้
พี่ดายิ่งพูดเขายิ่งเขินเนี่ย
ยิ้มสวยไหมล่ะยิ้มสวยไหม เนี่ย
สวยเอออ่ะ
แล้วเธอยิ้มตามพวกเขาทำไม แล้วเวลาเขายิ้มเธอก็
ยิ้มแบบไอบิสไงใช่ไหม
ยิ้มตามยิ้มตาม
ยิ้มตามมันก็ต่อเนื่องไงพี่ดาเมื่อกี้บอกว่าดีใจ
ยิ้มตามใช่ ค่ะ ดีใจแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าขอบคุณมากๆเลยที่นึกถึงเพลงแล้วก็นึกถึง โชว์ที่แบบว่าพอเอามาทำด้วยกันแล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์แล้วก็แบบมันจะมีเขาเรียกว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนๆน้องทั้งสองด้วยแล้วก็หลายๆคนที่วันนี้
อืม
มาดู IVISN แบบ ใกล้ชิด ผลิตภัณฑ์ IVISN แบบใกล้ชิด
ติดเวทีเลย
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ธรรมดามันจริงๆแล้วจะบอกว่าเพลงประกอบละครวันทอง
อืม
มันคล้ายๆกับความเป็นคุณภาพของยาสีฟันไอบิสนะ
อื
สิ่งที่เป็นของดีมาอยู่ในใจคนไทยต่อให้จะเป็นเรื่องราวในอดีตแต่เรานึกถึงตอนนี้อุ้ยเพลงเพราะอุ้ยนางเอกเล่นดีมันยังจำได้
ม อืม
อยู่เป็นไงอยู่เป็น
แล้วก็มีความเป็นไทยป๊อปเพลงสองใจอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นไทยป๊อปซึ่งมันก็เหมือน
จริง
combine ผลิตภัณฑ์ IVISN ด้วยที่แบบเหมือนอยู่คู่คนไทยมานานแล้วก็มีความเป็นไทยแฝงอยู่ในความเป็นสากลด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงนะฮะ
ใช่
ขาดได้ตีผมไปตีระนาดด้วยนะฮะเดี๋ยวครบเลยนะพี่ดาเนาะ
ขาดหนึ่งชิ้น ใช่
น้องพี่ใหม่เนาะ
ค่ะ
ถามคนนี้บ้างดีกว่าข้าวตังครับ
ครับ
ความรู้สึก น้องบอกว่าอย่าเพิ่งยิ้มอย่าเพิ่งลืมผม ยิ้มเพลินเลยความรู้สึกวันนี้มาร่วมงานการเปิดตัวไอบิสเป็นยังไงบ้าง
ครับ ดีใจครับ
เขินอยู่เหรอยังไม่หายเขินใช่ไหม
เขินครับเขินเขินครับ
พอรู้ว่าเขาซูมขนาดนี้ก็เลยกล้ายิ้มเลยเหรอ
เขินเขินทั้งพี่ดาเขินทั้งพี่ใหม่เลยครับจริงๆแล้วอะใช่
ยิ้มหวานเนาะพี่ดาเนาะนั่นไงนั่นไงชี้เข้าไปน้องก็ยิ่งเขินเนี่ย
ก็คือหลังเวทีครับทุกคน
ทำไมฮะ
กระซิบกับผมว่า
ว่า
เขินพี่ใหม่กับพี่ดามากเลย พี่ใหม่สวยมากน่ารักมากส่วนพี่ดาร้องเพลงเพราะมากเขาต่าง
อยากรู้ว่าเวลาเขินผู้หญิงเขินผู้หญิงใกล้ๆสวยๆอย่างเงี้ยทำแบบ
นิ่งเลยครับนิ่งจริงๆแล้ว
ง่ายๆครับเขินยังไงก็ดูตอนนี้แหละครับ อ่ะแล้ว
แต่ดีใจมากดีใจมากครับดีใจมากครับเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทั้งสองคนด้วยครับใช่
ความรู้สึก ดีใจ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยนะครับน้องเฟิร์สเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ครับ ก็จริงๆอย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วครับว่าขอบคุณทาง IVISN ครับที่เชิญพวกเราทุกคนมาร่วมงานในวันนี้ครับแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาเจอพี่ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ดีใจเหมือนกันนะที่ได้เจอพี่ดาครับเพราะว่าจริงๆเฟิร์สติดตามพี่ดาผ่านผลงานเพลงมาค่อนข้างนานเลยครับ
ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพลง ตั้งแต่ ก่อน
เล่นก่อนคือไม่เจ็บใช่ไหมพี่ดา
ใช่ใช่ใช่ก่อนเขาพูด
น่ารักมากเลยอยากรู้ครับยิ้มสวยยิ้มน่ารักแบบนี้ผมเชื่อว่าทั้งสี่ท่านดูแลสุขภาพช่องปากเป็นอย่างดีเคล็ดลับพี่ดาทำยังไงให้เรายิ้มแบบมั่นใจเราต้องเป็นคนร้องเพลงเนาะมันต้องมีการเปล่งเสียงมันต้องมีการพูดคุยอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทำยังไงพี่
ก็ หนึ่งเลยนะคะอาหารรสจัด อย่าเพิ่งกินเข้าไปก่อนร้องเพลง
โอ้
นะคะแล้วก็อย่างที่สองก็คือ อันไหนพูดเล่นนะกินไปเถอะกินไปเถอะหิวก็กินไปเถอะอ่ะ
กินได้กินได้ครับ
อันหลักๆเลยค่ะคือก็ จะดูแลนี่แหละแปรงฟันแบบฟลอสตลอดนะคะต้องดูแลแล้วก็รู้สึกว่าการที่เรามีสุขภาพฟันปากที่ดีอะค่ะมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นในการร้องเพลงก็เหมือนกัน
อ๋อ
confidence ต่างๆความมั่นใจมันก็จะออกมามากขึ้นนะคะก็นี่แหละแล้วก็คนเช็คไมค์ก็จะได้ไม่มาว่าเราได้นะคะทุกคน
โอ้ โอ้เนาะโอ้อันนี้เป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
เนาะบางทีคนที่ใช้ไมค์ต่อแล้วดู สดชื่นแสดงว่าใช้เอบิสใช่ไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้ ผมก็ไปเรื่อยนะพี่ใหม่เนาะ ใช่ด้วย แซวแซวแซวนะครับอ้าวเมื่อกี้ฟังเคล็ดลับในเวอร์ชันของพี่ดาไปแล้ว มีความเขินกันเกิดขึ้นบนเวที อ้าวต่อเนื่องครับมาทางนี้ก่อนแล้วกันเนาะสองรุ่นหล่อนะฮะข้าวตังและเฟิร์สอะดูแลสุขภาพช่องปากยังไงบ้างแชร์หน่อยครับข้าวตังครับ ยังเขินอยู่
ก็อย่างเรานักแสดงใช่ไหมครับเวลาเข้าซีนที่มีความใกล้ชิดกันเลย
อุ๊ย
ยังไงเนี่ย
ยังไงเหรอ
ใกล้ขนาดไหนหรอ
ใกล้ขนาดไหนเหรอ
คุณเปิดทางเองนะ
เวลาที่มันต้องพูดใกล้ๆกัน
ต้องใกล้เบอร์ไหนต้องใกล้เบอร์ไหน
ใกล้ๆกัน กระซิบ
กระซิบกันเวลากระซิบกันแบบเอ้ยนี่เราใกล้กัน
ครับ อ่า
ใกล้กว่านี้ได้ไหม แสดงนี่คือการแสดงทุกคน
เอาแล้วเอาแล้วอุ๊ยดึงเองแล้ว
ก็เวลาเข้าซีนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่การ
แต่สุขภาพช่องปาก
ใช่ครับก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ
เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพช่องปากดีมากๆนะ
ใช่ ใช่
ครับ
ฮะเรื่องยาสีฟันต่างๆก็ต้องเลือกเนาะ
ใช่ครับคือจริงๆตอนที่ต้องเข้าซีนที่ต้องใกล้ชิดกันครับมันก็จะก่อนหน้ามันก็จะมีพวกทานอาหารบางทีเราก็ไม่ได้อยากจะเลี่ยงอาหารซึ่งมันมีความอร่อยแต่ว่าส่งผลต่อกลิ่นของสุขภาพช่องปากเราครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่จะกินแล้วก็เลือกที่มาแปรงฟันเพื่อใช้ไอวิสครับ
ใช่ แปรงฟัน
อ๋อ เนาะจริงๆชีวิตก็ต้องมีความสุขนะไม่ใช่แบบว่า
ใช่
ใช่
ต้องอดอาหารทุกอย่างไปหมดเลยอยากกินอะไรก็กินแต่เรามีตัวช่วยครับถ้าเรื่องกลิ่นปากให้
ครับ
IVISN ดูแลคุณยิ้มแบบ IVISN ได้นะฮะถาม แบรนด์พรีเซนเตอร์ของเราพี่ใหม่อยากรู้ครับว่า
โห
love อะไรในยาสีฟัน IVISN
ชอบที่ใช้หลังใช้เราจะรู้สึก fresh รู้สึกว่าปากของเราสะอาดมากๆเลยอะค่ะด้วยความที่มันมีสารสกัดจากธรรมชาติ มีสมุนไพรแล้วเรารู้สึกว่ามัน clean ทุกอย่างในปากเราจริงๆค่ะ ก็จะคล้ายๆน้องเนาะพอเวลาเรา
อืม
ก่อนเข้าฉากที่ต้องใกล้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็จะแปรงฟันก่อนเสมอมันเป็น part หนึ่งของความรับผิดชอบในการทำงานของเราเหมือนกันเนาะรับผิดชอบต่อแบบเพื่อนร่วมงานเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
จริง
เขาจะไม่รับงานคู่กับเราได้ ถ้าสมมติเราไม่ได้ดูแลตัวเองอะไรเงี้ย ก็ดูแลตัวเองประมาณนั้นเหมือนกันค่ะ ดังนั้นก็หลังทานอาหารก็จะแปรงฟันทุกครั้ง
มันเป็นเรื่องของการรักษาสันติภาพโดยรวมนะฮะกินปากนะครับบางทีให้เราได้จัดการนะฮะนั่นก็คือยาสีฟันไอวิสได้ดูแลคุณให้คุณได้ยิ้มได้พูดได้แบบมั่นใจนะครับสุดท้ายแล้วอยากให้ได้ฝากสักนิดนึงนะฮะเรื่องของการดูแลสุขภาพของช่องปากและความมั่นใจต่างๆนะครับเริ่มจากพี่ดาก่อนเลย
ค่ะก็ความมั่นใจของ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ จริงๆแล้วดาคิดว่าก็มาจากสุขภาพ ฟันด้วย เพราะว่านี่คือหน้าต่างบานแรกเนาะของทุกคนเนาะเวลาใครยิ้มออกมาแล้ว หน้ามองสะอาดตามันก็แบบยิ้มหน่อยได้ไหมคะ
เป็นไงล่ะพอโด
มันก็จะรู้สึกนึกออกปะ
นจ้องอย่างนี้ก็เขินเขาไง
คือ มันก็จะรู้สึกแบบน่าดึงดูดน่ามองอะไรแบบนี้นะคะก็นี่แหละคือความสำคัญใช่
ครับ เริ่มจากการดูแลสุขภาพในช่องปากให้ดีนะครับเราสร้างความมั่นใจเริ่มจากตัวเราเองนะข้าวตังครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็ ครับใช้ยาสีฟันไอวิสนะครับแปรงเช้าแปรงเย็นนะครับ เยี่ยม
เฮ้ย เยี่ยมเลยอ่ะไม่ธรรมดาเลยนะ ยิ้มคุณหวานจริงๆฮะเฟิร์สครับเฟิร์ส
แล้วก็เพิ่มเติมจากข้าวตังครับใช้เช้าใช้เย็นใช้ตอนกลางวันด้วยก็ได้ครับเพราะว่าบางทีตอนกลางวันเนี่ยเราอาจจะไปทานอะไรมาที่มันทำให้เกิดกลิ่นปากครับก็
ครับ
สามารถใช้ไอวิสแปรงตอนกลางวันได้ด้วยครับก็ยังไงพกไอวิสติดตัวไว้นะครับทุกคนเพราะว่าสามารถใช้ได้ทุกเวลาครับ
นี่เพื่อยิ้มแบบมีคุณภาพและมั่นใจให้ fresh ครับพี่ใหม่
ใช้เช้าใช้เย็นใช้กลางวันใช้ก่อนนอนก็ดีเหมือนกัน
นั่นไง
ก็คือใช้ได้ทั้งวันได้หมดเลยเนาะดีมากๆฝากไอวิสด้วยค่ะ
ครับ
ดูแลช่องปากของทุกคนค่ะ
นี่คือยาสีฟันคุณภาพของคนไทยอยู่ในใจคนไทยยาสีฟันไอวิสปรบมือให้กับทั้ง4ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดจริงๆเชิญถ่ายภาพร่วมกันเลยนะครับคุณใหม่ดาวิกาโกเน่นะครับแบรนด์พรีเซนเตอร์ของยาสีฟันไอวิสมาพร้อมกับศิลปินรับเชิญที่มาสร้างความสุขสร้างให้คุณยิ้มมั่นใจแบบไอวิสนะครับนั่นก็คือพี่ดาเอ็นโดรฟินน้องเฟิร์สน้องข้าวตังนะครับทุกคนยิ้มสวยแบบยิ้มไอวิสจริงๆอ่ะศิลปินยิ้มสวยยังไงอ๋อแฟนคลับเขาก็เลยยิ้มสวยแบบนั้นเนาะไม่น่าล่ะ น่ารักจริงๆเลย เรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนเลยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆที่พี่สื่อมวลชนให้เกียรติกับงานของเราเยอะมากๆมากันอุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นเป็นที่สุดครับ ของที่เป็นคุณภาพยังไงก็อยู่ในใจคนไทยยาวนานแน่นอนนี่คือเรียกว่าเป็นเคล็ดลับที่ทำให้แบรนด์ระดับตำนานแบรนด์ยาสีฟันแบรนด์แรกของเมืองไทยมีเรื่องราวที่น่าประทับใจมา102 ปีแบบนี้นะครับ และเราจะถ่ายภาพกันต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากช็อตนี้ ยิ้มสวยกันทุกคนเลยนะฮะ ขอยิ้มไอวิสแบบสักรูปหนึ่งครับทั้งสี่ท่านครับยิ้มไอวิสเลยเห็นฟันเลย มั่นใจกันทุกท่านเลยจริงๆนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆเรียบร้อยไหมครับ ทั้งสี่ท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับและแน่นอนโอกาสพิเศษแบบนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ใจดีของเรามอบตะกร้าแห่งรอยยิ้มครับเรียนเชิญคุณต้นพิเศษอินทรคันชิตกรรมการบริหารบริษัทวิเศษแอนด์ไอจำกัดอีกครั้งหนึ่งครับขึ้นบนเวทีเพื่อมอบกระเช้าตะกร้าแห่งรอยยิ้มให้กับแต่ละท่านเลยนะครับเริ่มจากคุณใหม่ก่อนเลยครับแบรนด์พรีเซนเตอร์ของยาสีฟันไอวิสครับ น่ารักที่สุดคนคุณภาพคู่กับแบรนด์ของเราที่เป็นแบรนด์คุณภาพเช่นกัน ฝากยาสีฟันไอวิสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้เราได้ดูแลสุขภาพช่องปากของคุณนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนรักสุขภาพช่องปากคุณรักโลกด้วยนะครับ ขอบคุณคุณใหม่นะครับเรียนเชิญมอบตะกร้าแห่งรอยยิ้มให้กับพี่ดาเอ็นโดรฟินครับเชิญครับ เสียงเพราะแบบที่สุดจริงๆร้องยังไงให้เข้าไปในใจของคนฟังได้แบบนี้อ๋อมีน้องเดเมียนมานี่เอง น่ารักที่สุดเลยนะครับทั้งคุณสามีและคุณลูกเลยนะครับ ขอบคุณพี่ดาด้วยนะครับท่านต่อไปเรียนเชิญน้องเฟิร์สครับ รับมอบตะกร้าแห่งรอยยิ้มจากคุณต้นผู้บริหารของเราครับ นักแสดงรุ่นใหม่ไฟแรง คุณภาพสุดยอดจริงๆนะฮะโดนใจชาวไทยและชาวต่างชาติเลยนะครับทุกๆท่านเลยจริงๆครับและเชิญน้องข้าวตังด้วยนะครับ น่ารัก ยิ้มหวาน ถ่ายภาพไปก็อย่าลืมยิ้มไปด้วยนะตัวเองนะ น่ารักจริงๆนะครับทุกท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมครับท่านผู้บริหารอีก2ท่านครับท่านแรกขอเรียนเชิญคุณศิรดาเทียมประเสริฐครับกรรมการบริษัทครับให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพบนเวทีครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ ท่านที่2ครับ เรียนเชิญคุณแอนนาโกวิทเสถียรชัยครับผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ เรียนเชิญเลยครับถ่ายภาพร่วมกันกับพรีเซนเตอร์ของยาสีฟันไอวิสคุณใหม่ดาวิกานะครับพร้อมกับศิลปินสุดพิเศษคุณดาเอ็นโดรฟินคุณเฟิร์สคุณข้าวตังและที่ให้เกียรติถ่ายภาพอยู่บนเวทีคือผู้บริหารคนสำคัญของพวกเรายาสีฟันไอวิสนั่นเองครับ ระดับตำนานแบบนี้ อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วทำไมก็รู้สึกอยากจะยิ้มแบบกว้าง ยิ้มแบบ fresh แบบไอวิสก็ไม่รู้นะครับ เชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพประทับใจนี้เอาไว้ได้เลยนะฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้มีสื่อมวลชนมาให้เกียรติร่วมงานของเรามากมายขออนุญาตใช้เวลาช่วงนี้ถ่ายภาพสักครู่หนึ่งครับ เรียนเชิญทุกท่านได้อยู่กับเราบนเวทีนะครับ และอย่าลืมครับ เราอยากเรียนเชิญนะครับ ท่านไหนที่เป็นครีเอเตอร์ใน TikTok นะฮะมาเป็น IVIS Family กับเราได้ มีสิ่งดีๆที่จะมอบให้กับท่านนะครับ มากมายนะ เรียกว่าสมหวังกันแน่นอนนะครับ เต็มที่เลยครับ หลังจากนี้จะเรียนเชิญทุกท่านอยู่กับเราบนเวทีนะครับ ไหนๆก็ได้คิวของพี่ดาเอ็นโดรฟินมา ร้องเพลงเดียวไม่จุใจเนาะ ไหนๆก็ได้คิวพี่ใหม่ ไหนๆก็ได้คิวเฟิร์สแล้วก็ตังมา ผู้บริหารคนสำคัญก็อยู่กับเรา จะอยู่กันแค่นี้ไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นครับ เรียบร้อยนะครับช็อตถ่ายภาพช็อตต่อไปจะเป็นการถ่ายบันทึกภาพความสุข เพราะว่ายิ่งรู้จักยาสีฟันไอวิสก็รู้สึกว่าจะยิ่งรักเข้าไปมากกว่าเดิม ร่วมร้องเพลงไปพร้อมๆกันกับพี่ดานะครับ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ เชิญครับ ทุกท่านร่วมจอยไปด้วยกันนะ
เก็บภาพไปด้วย
เก็บภาพไปด้วยเลยครับเต็มที่เลยฮะ
น้องๆไปด้วย แล้วน้องๆนี่ นอกจากยิ้มแล้วนี่ลงไปสวัสดีใกล้ๆได้ไหมคะ
ได้เลยฮะ